เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับลุงมิ้นอีกแล้วเนาะในเกม Ragnarok Labyrinth NFT นั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับลุงจะพามาดู หก วิธีการหาเหรียญ RO Point นั่นเองนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นในการซื้อขายของในตลาดนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมโต้โหลต้าลู่สัพยุทธวิญญาจารย์ รวมไปถึงเกม วาย เอส ซิก Mobile นะครับ แล้วก็เกม Apex Legends Mobile นะครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ และเกมอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น Free Fire เซเว่น ไนน์ ทู อาร์ โอ วี Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation พับ จี Mobile นะครับ Yulgang Global และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วแล้วก็ลุงขอแนะนำเจน้ำการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปี เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจน้ำการค้านะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเติมเกมไหนแล้วแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ อ่า เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะพามาหาเหรียญ RO Point นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ทางด้านมุมขวาเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในส่วนของตลาดนั่นเองนะครับ แล้ววิธีการหานะครับ ลุงจะพามาดู หก วิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นของสายฟรีนะ ถ้าสายเติมก็จะได้จากการเติมแพ็คต่างๆนะครับ เมื่อเรากดเครื่องหมายบวกตรงมุมขวามาแล้ว เมื่อเราเข้ามาที่ตลาดเนาะ มันก็จะมีแพ็คต่างๆอยู่นะครับว่าเราจะได้เหรียญ RO Point ได้จากแพ็คไหนบ้างนะครับ อันนี้เราต้องมากดเลือกหาดูนะ อันนี้ในส่วนนี้ลุงไม่แน่ใจว่า มันจะได้จากแพ็คไหนบ้างนะครับ เพราะว่าลุงไม่ใช่สายเติมนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ RO นะครับจำเป็นในการที่เราจะซื้อของสมมติว่าเราจะซื้อของชิ้นเนี้ยนะครับ เราต้องใช้ RO ถึง สามร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ ของแต่ละชิ้นนะครับก็จะจำกัด เหรียญ RO Point ที่ใช้ต่างกันไปนะครับ ยิ่งอันนี้ลุงกำหนดไม่ได้ <laughs> ว่า เหรียญนะครับจะใช้แบบไหนบ้างนะครับ นี่มันจำเป็นถ้าเกิดว่าเราซื้อเราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมี RO Point ให้พอดีนะครับ ถึงเรามีเงินสนีพอดี แต่ว่าเราไม่มีเหรียญ RO เราก็ซื้อของไม่ได้อยู่ดีท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมันสามารถหาได้จากไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เข้ามาที่วิธีแรกเลยนะครับ ว่าเราจะหาเหรียญ RO Point ได้จากไหนบ้างนั่นเองนะครับ ก็คือการส่งพันธมิตรของเราไปผจญภัยหานั่นเองนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรง Dispatch นี่เองนะครับ นี่เนาะเมื่อเรามาแมปที่เราผ่านสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมนะครับเหรียญ RO จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ของแต่ละแมปเนาะของแผนที่ที่เราผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเลือกพันธมิตรที่มีสัญลักษณ์รูปเก็บเกี่ยวแบบนี้นะครับ เป็นรูปมือแล้วก็มีกล่องอยู่ด้านบนนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ ก็คือ พันธมิตรที่สามารถส่งไปหาเหรียญ RO ได้นั่นเองนะครับ ในการหาเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ ห้า เหรียญ RO Point นั่นเองนะครับ กดส่งไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปหา แมปต่อไปนะครับ นี่เห็นไหม เราก็เลือกพันธมิตรส่งไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำผ่านทุก map แล้วนะครับ มาได้ไกลสุดๆเลย เอาที่ไกลที่สุดของเรานะตอนนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เหรียญเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี พันธมิตรที่สามารถส่งได้นั่นเองนะครับ อ่ะลุงก็เลือกส่งไปเลยปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือการตีบอสใน map นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะบอสก็จะออกมานะครับ นี่บอสออกมาแล้วนะครับ อันนี้ปุ๊บอ่า ปุ๊บ อ่าลุงรวมพันธมิตรไม่ได้นะครับงั้นขอเรียกแบบ auto แป๊บหนึ่งนะครับ การรวมพันธมิตรนะครับ ข้อดีก็คือเราจะได้ของจากบอสเยอะขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมเหรียญ อาร์ โอ ลุงได้มาแล้วสามเหรียญนะครับสามหรือสองเนี่ยสามเหรียญนะครับ ได้มาแล้วเห็นไหมแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตีคนเดียวนะครับ หรือว่า เพื่อนเราที่เราจ้างมาตีคนเดียว เราจะได้ของแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับ มาถึงวิธีที่สามนะครับ ก็จะเป็น quest นั่นเองนะครับ อยู่ที่สมุด quest จะเป็น quest ประจำวันตรงนี้ท่านผู้ชม เมื่อเราทำ quest ย่อยทั้งหมดแล้วหก quest นะครับ เราสามารถรับเหรียญ อาร์ โอ Point ตรงนี้ได้ท่านผู้ชม นี่จะอยู่ด้านล่างนี้ประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เมื่อเราทำ quest ย่อยทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท้าทาย พี วี พี ต่างๆนะครับ หรือว่ากำจัด monster กำจัดบอสอะไรครบแล้วนะครับ อ่ะ เห็นไหม เนี่ย เมื่อสำเร็จ quest ทั้งหมดแล้ว เราสามารถมารับเหรียญ อาร์ โอ ตรงนี้ได้ แล้วเราแถมรับเจ้าโดรัมฟ็อกทอยตรงนี้ได้ เอาไปแลกนะครับ สะสมให้ได้ เจ็ด อัน เราสามารถเอาไปแลกเป็นเหรียญแมวได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยนะ ประโยชน์สองต่อเลยท่านผู้ชม นะครับมาถึงวิธีที่สี่กันบ้างนะครับ วิธีที่สี่ก็คือการเปิดกล่องนั่นเองท่านผู้ชม การเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องม่วงนะ จะเป็นเอ่อ กล่องนี้นะครับ เจ้า Whale Box อันนี้นะครับ Whale Box เนาะ ดูรายละเอียดข้างในนะครับ เราสามารถรับ item ได้หลายอย่างมากนะครับ รวมไปถึง อาร์ โอ Point ด้วยนะครับ มีตั้งแต่จำนวน ห้า เหรียญ หนึ่ง เหรียญนะครับ เขาจะกำหนดไปเรื่อยๆนะครับ มาถึง สาม เหรียญก็มีนะครับ เจ็ด เหรียญก็มี เก้า เหรียญก็มีนะครับ นี่ มันสามารถรับได้หลายอย่างมากภายในกล่องนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเซนนีเป็นเหรียญแมว เป็นแร่ต่างๆนะครับ นี่เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงเหรียญ อาร์ โอ Point ด้วยนั่นเองนะครับ อ๋อ เยอะแยะมากมายนะครับ อาร์ โอ Point นี่ก็สามารถรับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ หรือว่า สามสิบ เหรียญ อันนี้มันสุ่มท่านผู้ชม อันนี้มันอยู่ที่ดวงนะครับ ว่าจะได้เหรียญเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็มาวิธีที่ห้านะครับ จะเป็นการหมุนวงล้อนั่นเองนะผู้ชม มันคล้ายๆการเปิดกล่องนั่นแหละ แต่ว่า เขาเอาการหมุนวงล้อทั้งหมดนะครับ เอาไปรวมเป็นกล่องนะครับ โดยใช้เจ้าเหรียญ Poling ตัวนี้นะท่านผู้ชม Poling Coin ตัวนี้เอาไป craft เป็นกล่องนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงจะพากลับไปดูที่ craft แป๊บหนึ่งนะครับ ในการ craft กล่องอันนี้เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะอยู่หน้ากิจกรรมแล้วก็จะเป็นกล่องสีม่วงอันนี้นะครับ จะใช้เหรียญ Poling ตัวนี้แหละ ในการ craft นะครับหนึ่งกล่องจะใช้ห้าร้อยเหรียญท่านผู้ชมสามารถ craft ได้ปั๊บปั๊บ อ่าเห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเปิดกล่อง เราอยากมาลุ้นดวงโดยการหมุนวงล้อแบบนี้นะครับ มันก็จะใช้ สิบ เหรียญ Polling Coin ในการหมุนนั่นเองนะครับ เราสามารถหมุนไปได้เรื่อยๆนะครับ มันมีโอกาสได้เหรียญ Polling เอ่อเหรียญ อาร์ โอ Coin ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้ไอเทมอย่างอื่นนะครับ นี่หมุนไปเรื่อยๆ ในการหมุนเนี่ยมันจะเปลี่ยนวงล้อมันจะสลับไปเรื่อยๆท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะสลับไปเจอกับวงล้อที่เป็น อาร์ โอ เหรียญ อาร์ โอ Point ล้วนๆเลยก็มีนะครับ แต่โอกาสที่จะออกสุ่มออกมามันก็ยากสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบลุ้นหรือว่าใครชอบเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเงินเซนีปึ๊บ อ่ะยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครชอบหมุนเล่นนะ แต่ลุงไม่ค่อยชอบ ลุงชอบ craft เป็นกล่องเลยมากกว่านะครับ เพราะว่าไปลุ้นไอเทมอย่างอื่นด้วยนะครับ อ่ะแล้วการหมุนวงล้อนะครับ เราสามารถสลับสุ่มได้ด้วยนะท่านผู้ชม สังเกตทางด้านขวาที่เขาจะเขียนว่าสลับสุ่มวงล้อนั่นเองนะครับ เมื่อเราสลับมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเหรียญแมวแล้วก็กล่องต่างๆนะครับ รวมไปถึง Star Crystal ด้วย แล้วก็เหรียญ on buff ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะใช้เหรียญตัวนี้นะครับ เงินตรากิจกรรม on buff ในการหมุนนะครับ ต้องการ สิบ เหรียญด้วยกัน จะมีโอกาสลุ้นเจ้าของรางวัลพวกนี้นั่นเองนะครับ อ่ารอบนี้ลุงสุ่มได้หนึ่ง อาร์ โอ Coin นั่นเองนะครับหนึ่ง อาร์ โอ Point เนาะอ่าดวงดีดวงดี โอเค แล้วก็มาถึงวิธีสุดท้ายนะครับ จะเป็นรางวัลสำหรับการเช็คชื่อนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เรามาดูที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็รางวัลเช็คชื่อจะอยู่แถวที่สามนะครับ มีกิจกรรมรางวัลต้นไม้แล้วก็รางวัลเช็คชื่อนั่นเองนะครับ ซึ่งการล็อกอินแต่ละวันนะครับ วันที่สี่ วันที่เก้า วันที่สิบสี่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ เนี่ย เรามีโอกาสที่จะได้รับเหรียญ อาร์ โอ Point ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเหรียญ อาร์ โอ Point ของสายฟรีนั่นเองเนาะ หลักๆแล้วที่ลุงใช้อยู่นะครับ ก็คือการตีบอสใน map นะครับ แล้วก็การเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องเสร็จแล้วลุงก็จะไปไล่ทำ quest ตัวนี้นะครับ นี่เพื่อจะได้เหรียญ อาร์ โอ Point แล้วก็จะได้โดรัมฟ็อกทอยนะครับ หรือว่าไม้กวาดนั่นเองนะครับ นี่บอสเกิดแล้วนะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เราต้องขยันหา เพราะว่าเราเป็นสายฟรีเนาะ เราต้องขยันหาเหรียญพวกนี้หน่อย ถ้าเกิดว่าเราเอาจะไว้ซื้อขายในตลาดนั่นเองนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ